กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้ นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับ ส่งมาทางช่องพิจารณาแล้วก็นำมาโปรโมทนะครับ ผมก็ถือโอกาสนำมาบรรยายให้เพื่อนรับชมไปด้วยนะครับ พระองค์นี้ถ้าเราดูโครงสร้างนะครับ ดูลักษณะเนื้อหาของเนื้อพระนะครับ เป็นพระที่แก่ปูนดิบนะครับ วันนี้ก็นำพระที่มีโครงสร้างของเนื้อปูนดิบนะครับ มาให้เพื่อนร่วมกันรับชมนะครับ ว่าพระวัดระฆังนะครับ เป็นพระยุคปลาย นะ ที่สร้างจาก เปลือกหอยดิบเนี่ยลักษณะเนื้อหาเขาเป็นยังไงนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศจรดซุ้มนะครับ เป็นพิมพ์ซุ้มผ่าวาย นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นแม่พิมพ์วัดระฆังนะครับ พระองค์นี้นะครับ เจ้าของก็ตั้งที่ 50,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ เนื้อพระนี่สมบูรณ์ทุกอย่างไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่าย นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ เนี่ยในพระที่แก่ปูนดิบเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยบรรยายไว้ทุกๆคลิปไว้เพื่อนๆนะครับ ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับสำหรับลักษณะเนื้อหาของพระที่แก่ปูนดิบนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วพระโซนเนื้อแกร่งเนี่ยนะครับ พระเกพระโรงงานเขาจะปั๊มมานะครับ ปั๊มมาได้ดูแล้วใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ ดูรายละเอียดให้ถี่ถ้วน นะครับ เหมือนพระองค์นี้นะครับที่นำมาบรรยายในวันนี้นะฮะ เจ้าของก็ตั้งไว้ 50,000 บาทนะครับ ติดต่อได้ที่ 0968184377 นะครับท่านโทรสอบถามได้เลยนะครับ ต่อรองราคาเขาได้ นะ มาดูกันนะครับว่าพระที่ โครงสร้างของพระที่แก่ปูนดิบเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อหายังไง นะครับ เนื้อพระเขาก็ไม่ใช่เป็น ปูนที่ ละเอียดจนเกินไปนะครับ เมื่อเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นชั้นปูนนะครับ ที่เป็นลักษณะเนื้อหยาบๆเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเป็นลักษณะเนื้อแกร่ง นะครับ พระที่เป็นลักษณะของปูนดิบเยอะๆ เพื่อนๆต้องจุดที่เพื่อนจะสังเกตนะครับ ลักษณะการงอกของชั้นปูนนะครับ ที่เนื้อปูนดิบเนี่ย นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เนื้อพระเป็นพระที่โซนแก่ปูนดิบ แต่ก็มีปูนสุกเป็น สัดส่วนในการผสมนะครับ อย่างน้อย 20-30% นะครับ ลักษณะการงอกของชั้นปูนดิบนะครับ เพื่อนดูนะครับเนี่ยเนื้อพระที่แก่ปูนดิบริ้วลายที่งอกในเนื้อที่เป็นโครงสร้างแคลไซต์ เราจะเห็นได้ง่ายเลยนะครับ เราจะเห็นเป็นโครงสร้างคล้ายๆ เส้นใยปุ๋ยก้อนเมฆเนี่ยอยู่ในเนื้อริ้วลายในเนื้อเนี่ยนะครับ นี่คือชั้นผลึกแคลไซต์ที่เขางอกนะครับในชั้นปูนดิบนะ เพื่อนๆสังเกตและพิจารณาจุดเหล่านี้นะครับเพื่อนดูนะฮะเห็นไหมเขาจะมีริ้วลายลักษณะการงอกนะครับ แล้วงอกทั้งบนข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ริ้วลายที่งอกในเนื้อพระด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะ พระองค์นี้ก็ผ่านการลงรักด้วยนะครับลงรักมาด้วย เนื้อพระก็จะมีความสมบูรณ์มีความหนึบนุ่มนะครับเราจะเห็นน้ำมันตังยิ้วที่งอกเนี่ยเห็นไหมน้ำมันตังยิ้วก็จะมีความมันวาวนะครับ ริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อเพื่อนๆต้องดูจุดเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆดูนะบริเวณพระพักตร์เนี่ยจุดนี้ ถ้าเราขยายขึ้นมาเราจะเห็นลักษณะการงอกของชั้นแคลไซต์นะครับริ้วลายการงอกเห็นไหมครับที่งอกขึ้นมาทีละหนึ่งโมเลกุลผิวพระก็จะไม่เรียบนะ ความแห้งก็เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ไม่มันวาวจนเกินไปนะครับถึงพระจะออกไปทางเนื้อปูนดิบนะครับแก่ปูนดิบเนี่ยเนื้อพระก็ไม่มันวาวสะท้อนแสงนะครับจนเกินไปนะครับนี่คือธรรมชาติของเนื้อผงปูนนะครับไม่ใช่เรซินนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเนื้อปูนหยาบๆที่เป็นก้อนๆที่เปลี่ยนโครงสร้างเป็นผลึกแคลไซต์ เห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อ พิจารณาดูให้ดีนะ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับดูบริเวณนี้ เห็นไหมครับลักษณะการงอกของชั้นปูน เพื่อนดูสิครับเห็นไหมงอกไหมครับนี่คือการงอกของเนื้อปูนนะครับ ในพระแท้เนี่ยถึงพระจะแก่ปูนดิบนะครับ เพื่อนๆก็ต้อง ดูรายละเอียดเหล่านี้ด้วยนะครับดูรายละเอียดเหล่านี้ด้วยนะครับเพื่อนดูริ้วลายการงอก นะครับของเนื้อปูนนะครับ ในพระแท้เนี่ยพระวัดระฆังไม่ได้ลงกรุนะครับเพื่อนต้องทำความเข้าใจนะครับอย่างที่ผมย้ำตลอดนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการงอกของชั้นปูนเหล่านี้เขาจะงอกละเอียดนะครับริ้วลายเขาจะเป็นลักษณะเล็กๆจะไม่เป็นผดเป็นผลึกเป็นเม็ดปูนดิบที่ปูดที่บวมเหมือนกับพระลงกรุนะครับพระวัดระฆังเนี่ย จะเป็นพระที่พิจารณาค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่า เขาสร้างไว้หลายครั้งหลายวาระนะครับลักษณะเนื้อหาก็มีความหลากหลายทางด้านสีสันวรรณะด้วยนะครับบางชุดก็เนื้อหยาบบางชุดก็เนื้อละเอียดนะครับและสีสันวรรณะสีน้ำว่านก็บางวาระก็จะใช้แตกต่างกันไปนะครับก็มีความหลากหลายเพราะว่าพระสร้างเยอะนะ แต่จุดที่เราจะพิจารณาเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ สัดส่วนเหล่านี้กลายเป็นชั้นแคลไซต์หมดแล้ว นะครับ กลายเป็นสัดส่วนที่แข็งตัวเพื่อนดูริ้วลายการงอกของเนื้อสิครับเห็นไหมที่งอกในเนื้อเนี่ยจุดสำคัญนะครับที่เราควรพิจารณา นะครับนี่เราควรพิจารณานะครับ เนื้อก็จะแห้งแล้วก็แข็งแกร่งนะครับนี่ก็คือโซนพระเนื้อแกร่งนั่นเองนะครับพระที่ออกไปทางแก่ปูนดิบเยอะนะครับ แต่ก็มีริ้วลายการงอกนะครับเพื่อนดูนะครับในชั้นปูนเราเนี่ย เราจะเห็นลักษณะการหดตัวแล้วก็งอกขึ้นมาทีละหนึ่งโมเลกุลนะครับริ้วลายการงอกของเนื้อพระ นะครับ ช่วงนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายด้วยกล้อง 1600X นะครับบรรยายด้วยกล้องนะครับเพราะว่า ผมไปหาหมอมานะครับหมอก็บอกให้พักสายตาอย่าไปดูกล้องที่มีกำลังขยายสูงเยอะๆแสงเยอะนะครับ สายตาผมนะมันเกิดการเกร็งนะ ทำให้มองแสงแล้วกลายเป็นภาพฝ้าๆไปนะครับก็เลยหยุดบรรยายด้วยกล้องสักพักหนึ่งก่อนนะครับ กลับมาบรรยายด้วยภาพถ่ายปกติไปก่อนนะครับแต่ผมก็ใช้กล้องพันเอกด้วยนะครับในการพิจารณานะครับในการพิจารณาพระนะครับของเพื่อนแต่ละคนเนี่ยนะครับที่ส่งมาเนี่ย นี่คือผลึกแคลไซต์นะครับที่งอกขึ้นมาได้เด่นชัดเห็นไหม เนี่ยริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อเพื่อนดูนะครับเห็นไหมเขาจะงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับพระแท้เนี่ย แต่ในพระเก๊พระโรงงานก็จะไม่มีลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะทำได้นะครับเป็นพระเนื้อแกร่งเนี่ยนะฮะ ก็ทำกันเยอะแต่อะไรครับแต่ลักษณะการงอกของชั้นปูน ลักษณะการหดตัวของเนื้อปูนเนี่ยนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับโพดเหี่ยวนะครับเป็นก้อนๆเนี่ยนะ แล้วก็มีริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อพระนะครับ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับก็งอกขึ้นมาทั้งองค์เยอะมาก เห็นไหม เนี่ยเขางอกเกาะเกี่ยวโครงสร้างนะครับ ความหนึบแน่น นี่คือธรรมชาติของพระแท้นะครับนี่คือธรรมชาติของพระแท้เพื่อนๆต้อง พิจารณาจุดเหล่านี้นะครับในการดูพระเนี่ย แล้วกลับไปดูพระที่สร้างจากเนื้อปูนสุกนะ เพื่อนๆดูนะครับ พระองค์นี้ เป็นพระโซนเนื้อแกร่งนะครับสร้างจากเปลือกหอยดิบเยอะ และทีนี้กลับไปดูพระปูนสุกนะครับว่าโครงสร้างของเนื้อพระนะครับจะเป็นลักษณะยังไง แตกต่างกันยังไงนะครับ นะมาดูพระองค์นี้ พระองค์นี้ก็คือใช้สัดส่วนของแคลเซียมไบคาร์บอเนตเยอะนะครับก็คือปูนสุกนั่นเองนะครับนี่คือพระที่แก่ไปทางปูนสุกนะครับเห็นไหมครับแต่ริ้วลายการงอกในเนื้อเห็นไหมครับเขาจะเหมือนกันนะครับสัดส่วนของชั้นแคลไซต์ที่เขางอกเห็นไหมครับเหมือนกันแตกต่างกันที่ความแกร่งนะครับ พระที่แก่ปูนดิบในเนื้อพระก็จะแห้งจะแข็งนะครับดูแล้วเนี่ยจะเป็นพระโซนเนื้อแกร่งนะครับแต่พระโซนปูนสุกเนี่ยจะเป็นพระโซนเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อนวลเนื้อหนึกนุ่มนะครับ จะไม่แกร่งจะไม่มันวาวนะครับมากเท่าไหร่เหมือนกับพระที่โซนแก่ปูนดิบนะครับทีนี้กลับไปดูพระแก่ปูนดิบนะ เพื่อนดูเห็นไหมครับความแตกต่าง แต่อะไรครับแต่ริ้วลายการงอกของเนื้อปูนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเหมือนกัน ลักษณะการงอกริ้วลายการงอกนี่เหมือนกันเพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนะครับ อาจจะแตกต่างเราดูกายภาพภายนอกเนี่ยอาจจะแตกต่างนะครับเพราะว่าพระปูนดิบออกโซนเนื้อแกร่งนะครับแต่ถ้าเราถ่ายด้วยกล้องพันเอ็กเมื่อไหร่นะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับโครงสร้างข้างในเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกัน เห็นไหมครับเพื่อนดูดิครับ เนี่ยลักษณะการงอกของเนื้อปูนเห็นไหมครับ เนี่ยมันขยายขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมสั่งกล้องตัวใหม่ไปแล้วนะครับทีนี้จะได้เห็นชัดๆนะครับถึงเนื้อชั้นในไปเลยนะครับกำลังสั่งกล้องตัวใหม่มาอยู่นะครับจะถ่ายได้คมชัดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับภาพถ่ายก็จะคมชัดขึ้นนะครับลักษณะเนื้อหาริ้วลายละเอียดเล็กๆเหล่านี้จะได้เห็น นะครับจะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ สำหรับภาพถ่ายปกติเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราถ่ายด้วยกล้องพันเท่าเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นลักษณะโครงสร้างที่เป็นรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับนั่นคือเราดูโครงสร้างข้างในนะครับดูโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงของชั้นแคลไซต์นะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเนี่ยเนื้อเหล่านี้เป็นเนื้อปูนดิบแล้วก็เป็นแคลไซต์แล้วนะครับเขาจะเป็นคล้ายๆผลึกเลย แต่เมื่อเราขยายดูข้างในก็จะเป็นปุยก้อนเมฆนะครับเป็นโครงสร้างของ เนื้อผงปูนจะเป็นลักษณะอยู่ในรูปแบบการกระจายตัวนะครับถ้าเราดูงี้เหมือนเส้นใยนะครับนั่นคือเนื้อปูนนั่นเองที่เปลี่ยนสภาพนะครับ เกิดรูปแบบการงอกขึ้นมาทีละหนึ่งโมเลกุลนะครับ กว่าเนื้อปูนจะหดแห้งนะครับกว่าเนื้อปูนจะเกาะเกี่ยวโครงสร้างกว่าจะยึดตัวนะครับกว่าจะแปลเปลี่ยนสภาพนะครับต้องใช้การเวลาเรากลับไปดูพระใหม่นะครับที่สร้างจากเนื้อผงปูนบางหอยเหมือนกันในอายุ 40-50 ปีนะครับ ความเก่าลักษณะการหดตัวลักษณะการงอกของชั้นปูนเหล่านั้นยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับเพราะเพิ่งสร้างนะครับ ถึงจะเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนะครับเมื่อเรามาศึกษาเปรียบเทียบเนี่ย กับพระที่สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับเราจะเห็นลักษณะโครงสร้างเหล่านี้นะครับที่แตกต่างกัน นะครับเห็นไหมครับความนวลความหนึบนุ่มความแห้งความแข็งความแกร่งนะครับชั้นการงอกของปูน เห็นไหมครับ เนี่ย พระเนี่ย ผสมทั้งปูนสุกและผสมทั้งปูนดิบลงไปนะครับ แต่เนื้อพระองค์นี้ก็พูดง่ายๆว่าแก่ไปทางเปลือกหอยดิบนั่นเองนะครับเราก็จะเห็นความแกร่งเห็นไหม มีความแห้งความแข็งความแกร่งของเปลือกหอยดิบนะครับ จะแตกต่างจากเนื้อปูนสุกเยอะนั่นเองนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อพระ ภาพด้านบนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมาดูด้านล่างเห็นไหมเพื่อนดูนะครับเนื้อปูน เนี่ยเพื่อนดูนะครับ ในพระที่แก่ปูนดิบเขาก็ไม่ใช่จะมันวาวนะครับเขาไม่ใช่ว่าจะแข็งจะแกร่งเหมือนเนื้อกังใสเหมือนเนื้อปูนเพชรนะครับไม่ใช่นะครับ เห็นไหม เขาจะมีความนวลมีความแข็งนะครับมีความแกร่งอยู่ในตัวนะครับแต่ก็เป็นในรูปแบบลักษณะการงอกนะครับริ้วลายการงอกของชั้นปูนเหมือนกันเพื่อนดูเมื่อเราขยายขึ้นมาเยอะๆเนี่ย เห็นไหมครับที่ต้องทานเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะการงอกนะครับชัดเจนแต่ในพระโรงงานนะครับพระปั๊มพระอัดจะไม่มีลักษณะกายภาพเหล่านี้นะครับเห็นไหมชั้นแคลไซต์ที่งอกขึ้นมาเนี่ย เห็นเพื่อนดูนะครับอย่างจุดเหล่านี้เนี่ยคือลักษณะการงอกของชั้นแคลไซต์นะครับที่มีจำนวนเยอะ เนี่ยเป็นผลึกเป็นปุยก้อนเมฆเลยนะครับเมื่อเราถ่ายซูมเข้าไปเยอะเนี่ยนะครับด้วยกล้องพันเท่าจุดเหล่านี้นะครับจะเห็นได้เด่นชัดนะครับถึงรูปแบบของแคลไซต์แต่อะไรครับแต่ในพระโรงงานพระเก๊มันไม่มีครับ มันไม่ได้เป็นโครงสร้างนะครับ เราก็ต้องดูลักษณะกายภาพของเนื้อพระโดยรวมด้วย นะครับ ดูด้วยภาพถ่ายปกตินะครับเราส่องด้วยกล้อง 30x 60x นะครับเราต้องดูความแห้งความเป็นธรรมชาตินะครับความหนึบนุ่มสีสันวรรณะนะครับ สีที่มาจากยางรักนะครับที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อปูนเนี่ย บางองค์ก็รักสีแดงชาติสีแดงรักสีเขียวบ้างสีดำบ้างสีน้ำตาลบ้าง นะครับก็แตกต่างกันไปทำให้ สัดส่วนที่รักแทรกซึมลงไปนะครับเนื้อพระสีสันวรรณะตรงบริเวณนั้นก็อาจจะเป็นสีเนื้อรักนะครับสัดส่วนที่ไม่เป็นสีเนื้อรักนั้นมันก็จะเป็นสีตังอิ้วนะครับ ก็จะมีความหลากหลายนะครับเราก็ต้องศึกษาดูให้มันเข้าใจนะครับว่าเป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่านำมาแต่งเติมมาทีหลังนะครับ เป็นสีที่ เป็นธรรมชาติไหมนะครับสีสันวรรณะเราก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าโทนสีอย่างนี้นะครับเป็นพระ ที่ใช้สัดส่วนของวัสดุจากธรรมชาตินะครับ หรือเปล่า แล้วก็เก่ามา นานแค่ไหนแล้วนะครับบางทีก็สีใหม่นะครับ อาจจะมาทำแต่งเติมนะครับเป็นสีเหลืองๆบ้างทำให้ดูคล้ายๆสีน้ำว่านสีตังอิ้วนะครับในพระเกเนี่ย เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับต้องทำความเข้าใจด้วยในพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับเขาจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับแต่ถ้าเป็นพระเกก็จะแข็งแกร่งไปทั้งองค์เลยนะครับแข็งแกร่งทั้งองค์และจะไม่เห็นลักษณะชั้นการงอกเหล่านี้นะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นโซนเนื้อหยาบหยาบเหมือนกันนะครับเนื้อเห็นไหมครับเป็นก้อนๆเหมือนกัน สัดส่วนที่กลายเป็นผลึกแข็งนะครับเป็นแคลไซต์เนี่ยสัดส่วนนี้บริเวณนี้เห็นได้ชัดเจนว่าลักษณะการงอกเพื่อนดูนะ ริ้วลายการงอกของเนื้อพระเห็นไหมฮะ เมื่อเราขยายดูเราก็จะเห็นนะครับ เนี่ยโครงสร้าง ของเนื้อผงปูนที่มีการงอกขึ้นมานะครับเพราะว่าพระวรคังก็จะไม่งอกขึ้นมาเป็นไข เป็นเม็ดกระจุกกระแจะเยอะๆนะครับปูดบวมปลีแตกนะครับเพราะว่า เขางอกอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับก็คือสภาวะภายนอกนะครับสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจได้ง่ายเราต้องดูรายละเอียดเหล่านี้ให้ดีนะครับ นี่บริเวณนี้กลายเป็นเนื้อแคลไซต์กลายเป็นก้อนแคลไซต์นะครับผลึกก้อนนี้ นะครับ เนี่ยพระ ที่แก่ปูนดิบก็จะดูสวยงามนะครับก็จะมีความแกร่งนะครับมีความ หนึบนุ่มอยู่ในตัวนะครับก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ แต่เป็นพระที่ค่อนข้างพิจารณาได้ยากนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจธรรมชาติของ พระที่แก่เปลือกหอยดิบนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับพระที่แก่เปลือกหอยดิบเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะครับ เขาจะไม่ผสมเปลือกหอยดิบทั้งองค์นะครับเขาต้องผสมกับอะไรครับกับปูนสุกลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเปลือกหอยดิบเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะเกาะเกี่ยวโครงสร้างได้ดีนะครับเท่ากับผสมปูนสุกลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเปลือกหอยดิบเนี่ยบดตามละเอียดก็จริงแต่ไม่สามารถที่จะละลายน้ำนะครับไม่สามารถที่จะเหนียวแน่นเท่ากับเปลือกหอยเผาไฟนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็น โซนแกร่งนะครับแข็งทั้งหมดเลยนะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อปูนเพชรนะครับเป็นโซนแกร่งแห้งแข็งทั้งหมดเราจะไม่เห็นริ้วลายการงอกของเนื้อปูนนะครับจะไม่เห็นลักษณะโครงสร้างนะครับจากปูนสุกนะครับจากรองปูนนะครับเนี่ยที่เป็นเนื้อปูนสุกเนี่ย นะครับในพระเกเนี่ย นะครับในพระที่ปั๊มมาเราจะไม่เห็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือพระที่เขาใช้เปลือกหอยดิบแล้วก็ใช้เปลือกหอยเผาด้วยนะครับผสมรวมกันนะครับแต่อาจจะเป็นปูนดิบ70นะครับปูนสุก30หรือ80 20นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เนื้อพระเนี่ยนะครับเกาะเกี่ยวยึดติดกันได้หนึบแน่นนะครับเพราะมีเนื้อผงปูนสุกมาเชื่อมนะครับเพราะว่าปูนสุกสามารถละลายน้ำได้เกาะเกี่ยวโครงสร้างกันได้ดีกว่าเปลือกหอยดิบนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับต้องดูให้เป็นนะครับต้องทำความเข้าใจได้นะครับว่าพระเนื้อปูนดิบเป็นยังไง บางคนไปเห็นพระเนื้อเรซินนะครับ ผมก็มีอยู่ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเมื่อก่อนชอบเช่าพระแล้วก็ท่านชอบมากนะครับชอบมากเลยพระแก่ปูนดิบนะครับ ท่านเข้าใจว่านี่คือเป็นเอกลักษณ์เป็นเนื้อพระของวัดระฆังเขามีแต่ลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับ ไม่เข้าใจครับผมถามหน่อยว่า เปลือกหอยเผาไฟนะครับเนื้อปูนสุกเนี่ยเป็นผงปูนสีขาวเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นเนื้อโซนเรซินได้ไงมันจะกลายเป็นโซนเนื้อแกร่งเหมือนกับปูนดิบอย่างนี้ทั้งหมดได้ไง นะครับ ถ้าเป็นพระโซนปูนสุกนี่ท่านนี้เขาไม่เล่นเลยนะครับเขาไม่เอาเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นของเกเนี่ย ไม่เข้าใจครับเขาไม่เข้าใจลักษณะเขาไม่เข้าใจมวลสารนี่ครับ ว่าลักษณะเนื้อปูนเนี่ยนะครับเปลือกหอยดิบเนี่ยนะครับ โครงสร้างมันเป็นยังไงนะครับไอเนื้อพลาสติกโครงสร้างเป็นยังไงพอเห็นเนื้อพลาสติกปุ๊บนะครับเห็นเนื้อพระอาจปุ๊บเนี่ยโหนะครับเขาคิดว่าเนี่ยของแท้นะครับเนี่ยพระโซนเนื้อแกร่งต้องแห้งต้องแข็งแกร่งงี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิด แล้วพระที่โซนเนื้อแกร่งนะครับเป็นคล้ายๆเนื้อเรซินจะไม่มีลักษณะการงอกของชั้นปูนเหมือนกับพระแท้นะครับ เหมือนกับในเปลือกหอยนะครับ ที่มีอายุหลายๆร้อยปี นะครับวัสดุชนิดเดียวกันเพื่อนๆไปลองศึกษาดูไปเสิร์ชหาข้อมูลดูก็ได้นะครับเพื่อนจะเห็นลักษณะชั้นการงอกของ ชั้นเปลือกผิวเปลือกหอยเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับเพราะจะคงอกขึ้นมาริ้วลายเล็กๆนะครับ แล้วแต่หลากหลายรูปแบบนะครับยิ่งหลายๆพันปีก็ยิ่งงอกเยอะนะครับ ไปศึกษาดูสิครับ แต่ถ้าในพระเก๊เขาจะไม่มีริ้วลายการงอกอะไรเลยนะครับถ้าเป็นพระโรงงาน นะครับ เพราะว่าพระโรงงานไม่สามารถที่จะทำลักษณะการงอกของเนื้อปูนที่เป็นชั้นๆนะครับที่งอกอยู่ในเนื้อที่งอกเป็นผลึกแคลไซต์นะครับ เห็นเพื่อนดูเมื่อเราขยายขึ้นมาเยอะเราก็จะเห็นริ้วลายการงอกเห็นไหม แต่ในพระโรงงานไม่มีนะครับ ในพระเนื้อเรซินไม่มีนะครับได้แต่แข็งแกร่งมันวาวนึก มันวาวอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีในพระเกท่านก็ไม่ต้อง ไปขวนขวายนะครับ ถ้าไม่มั่นใจไม่เข้าใจเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนได้ศึกษาพระเนื้อปูนสุกก่อนนะครับจะดูง่ายกว่านะครับ ทีนี้ไปดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะเห็นไหมครับ ด้านหลังเขาก็จะเห็นริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเนื้อปูนก็หยาบบ้างละเอียดบ้างนะครับคละเคล้ากันไป เห็นไหมครับ เนี่ยโซนเนื้อแกร่งนะครับเนื้อพระก็จะแห้งแข็งแกร่งนะครับ แต่ก็ไม่มันวาวนะครับ ไม่เหมือนเนื้อปูนเพชรไม่เหมือนเนื้อกังไสไม่เหมือนเนื้อพลาสติกนะครับนี่คือเนื้อผงปูนดิบนะครับ มีคราบรักด้วยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมรัก เนี่ยเนื้อพระเนี่ยที่ออกสีน้ำสีดำ สีเทาเนี่ยนะครับเนื่องจากสีรักด้วยนะครับสีรักที่ลอกล่อนออกไปหมดแล้วนะครับแต่ที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อปูนนะครับรักเก่าผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในพระแท้เนี่ยย่อมมีการอะไรครับย่อมมีการย่อยสลายนะครับย่อมมีการลอกล่อนออกไปนะครับนั่นคือพระแท้นะครับ แต่ถ้ารักชาติยังเต็มนะครับทั้งองค์ไม่มีหลุดไม่มีล่อน แสดงว่าพระองค์นั้นนะครับเพิ่งสร้างนะครับเป็นพระใหม่ นะครับ ถ้าเป็นรักเดิมรักเก่าก็ลงมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ในพระยุคต้นๆก็เกือบจะ200ปีแล้วเพราะฉะนั้นการหลุดการลอกล่อนนะครับการย่อยสลายของชั้นรักมันย่อมมีการก่อเกิดอยู่แล้วนะครับ แล้วสัดส่วนที่รักก็แทรกซึมนะครับลงไปอยู่ในรอยปรินะครับเนี่ยต่างๆเหล่านี้นะครับในพระแท้จะมีทุกองค์นะครับมีทุกองค์ เห็นเพื่อนดูนะครับยิ่งในหลุมเนี่ย ในซอกเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นเนื้อรักที่ไหลที่ซึมลงไปนะครับไปอยู่ชั้นในนะครับ นี่คือธรรมชาติของพระแท้เห็นไหมครับเพื่อนดูผิวสิครับไม่แข็งนะครับไม่มันวาวนะครับไม่ แกร่งจนเกินไปนะครับเราจะเห็นลักษณะโครงสร้างของปูนดิบแล้วก็มีลักษณะการงอกของชั้นปูนเห็นไหม เนี่ยในปูนดิบเขาก็งอกนะครับเพื่อนดูสิครับ เมื่อเราไปศึกษาเปรียบเทียบในเปลือกหอยเนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย พระที่แก่ปูนดิบองค์นี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆจดจำนะครับจดจำลักษณะสีสันลักษณะเนื้อหานะครับไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ อย่าไปดูที่แข็งแกร่งนะครับยังไงเนี่ยในพระแก่ปูนดิบยังไงก็ต้องงอกของชั้นปูนนะครับต้องมีชั้นแคลไซต์ที่งอก ต้องมีริ้วลายการงอกนะครับต้องเนื้อปูนต้องเกิดการงอกขึ้นมาทีละหนึ่งโมเลกุลนะครับ ต้องมีรูปแบบการงอกที่ซับซ้อนนะครับเนี่ยขึ้นมาเป็นกระจุกกระแจะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีแข็งแกร่งมันวาวสะท้อนแสงอย่างเดียวนะครับ เก๊ล้วนๆนะครับพระเก๊ทั้งหมดเป็นพระปั๊มเป็นพระอัดเป็นพระโรงงานนะครับ ไม่ควรหยิบจับนะครับไม่ควรหยิบจับเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับรักเก่า ลอกล่อนออกไปหมดแล้วที่หลงเหลือก็แทรกซึมอยู่ในเนื้อพระนะครับ เนี่ยที่เป็นสี น้ำตาลหรือสีออก เทาๆอมดำเนี่ยนะครับก็คือสีรักนั่นเอง นะครับที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อผงปูนแล้วนะครับ ทำให้สีสันวรรณะของเนื้อพระเนี่ยออกไปทางดำอมน้ำตาลนี่ครับก็คือสีรักนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนก็สำหรับวันนี้ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะครับ มาร่วมกันบรรยายให้เพื่อนได้รับชมและศึกษานะครับแล้วก็นำมาโปรโมทให้กับเพื่อนๆที่ส่งพระมาด้วยนะครับพระองค์นี้ก็เป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับเขาตั้งราคาที่ 50,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ได้ดูคลิปของช่อง YouTube นะครับของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับที่เผยแพร่ในช่อง YouTube เนี่ย ก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือท่านจะเข้าไป แอดไลน์นะครับแล้วก็แคปภาพหน้าจอมานะครับแล้วก็ทักมาที่ช่องทางไลน์ของช่องเราได้เลยนะครับต้องการที่จะดูองค์นี้นะครับต้องการที่จะเช่าหาองค์นี้ก็โทรติดต่อสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็กราบขอบพระคุณเพื่อนทุกคนนะฮะที่ช่วยกันรับชมทุกวันเลยนะครับบางท่านก็พิมพ์เข้ามาผมติดตามทุกวันเลยผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เราก็จะนำพระแท้นะครับอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับพระสมเด็จวัดระฆังอยากจะพูดอีกเรื่องนะครับ พระสมเด็จของแท้ไม่จำเป็นต้องเป็นแสนเป็นล้านนะครับเพื่อนจำผมไว้เลยเปลี่ยนแนวคิดสมัยนะครับ บางท่านพอบอกว่าพระสมเด็จราคา 4-5 หมื่น เป็นไปได้เหรอครับอาจารย์เป็นไปได้เหรอครับมันจะแท้เหรอครับ ไม่ได้แท้ที่ค่าเงินนะครับเพื่อนไม่ใช่ว่าแท้ที่ว่าองค์ละเป็นแสนเป็นล้านนะครับไม่ใช่ว่าเก๊ที่องค์ละ 4-5 พันนะครับหลักหมื่นแล้วจะเก๊ไม่ใช่นะครับพระแท้แท้ที่เนื้อปูนนะครับแท้ที่ความเก่าของเนื้อผงปูนนะครับไม่ใช่แท้ที่ราคานะครับ พระองค์เป็น10 ล้าน20 ล้านเก๊เยอะแยะที่เขานำมาวิ่งไล่คืนกันนะครับ พระเก๊องค์ละเป็นร้อยล้านนะครับ ที่โดนเซียนต้มตุ๋นโดนเซียนหลอกนะครับพระแพงที่สุดก็ยังเก๊นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดดูว่าไอ้วงการพระแพงๆเนี่ยมันจะเชื่อถือได้สักกี่น้ำหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็เปลี่ยนแนวคิดสมัยเดี๋ยวนี้หลักวิทยาศาสตร์นะครับเทคโนโลยีต่างๆในการศึกษาเปรียบเทียบนะครับในการตรวจวัดเนี่ยมันมีนะครับ เราก็สามารถนำมาประยุกต์นำมาใช้นะครับในการ พิจารณาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปงมงายกับพวกตำราสูตรเดิมๆนะครับพิมพ์ต้องมาก่อนนะครับพิมพ์ต้องถูกนะครับตำหนิต้องตรงนะครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทั้งหมดทุกองค์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ